ยูนิเทนนะครับก็ซื้อมาทาสีบานนะครับ แต่ว่าสีบานเอาไว้ก่อนทาคันเบ็ดก่อน ครับ มันลื่นไม่ลื่นจักแสบบ่แสบนะครับ ถามพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ
โอ้สองตัวนี้ก็
ใส่เดียวกันนะครับ
โลกว่านะครับ ฝากทุกสอนอติดตามด้วยนะครับ
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ นี่ครับผมก็สิพามาเฮ็ดเบ็ดนะครับ เบ็ด มายัดแอวมันซื่อๆดอกครับ กับใส่เข้านะครับ คันนี่ผมก็ได้ซื้อมานะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันละบาทห้าสิบ บ่มีเวลาเฮ็ดครับ ซื้อเอานี่แหละง่ายดี คันก็พอดีนะครับเรียวๆใหญ่หลายมันก็เทอะทะนะครับ นี่ครับ ลนไฟให้เรียบร้อยนะครับ ครับกะ ผมก็จะพามาเบิ่งนะครับ ที่ยัด วิธียัดแอวเบ็ดนะครับ เอ็นที่ผมใส่ก็เป็นเอ็นเบอร์สี่สิบนะครับเฮ็ด นี่ครับ มัด มัดเอาข้ออยู่ห้องนี่ครับดึงพอตึงๆ เกี่ยว ช่วงนี้ก็เริ่ม สิเข้าฤดูแล้วนะครับ เริ่มสิเข้าฤดู ใส่เบ็ดแล้ว เฮ็ดเตรียมไว้ครับเดี๋ยวสิบ่ทันหมู่ครับ โอเคนะครับ เราก็ตัดออก เฮ็ดพอมันเกาะได้เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ พอมันเกาะอยู่ก็พอนะครับ เดี๋ยวมีเอียงหลาย เบ็ดผมสั่งเขามากอะร้อยขั้นนะครับร้อยขั้นกับร้อยห้าสิบบาท ก็มายัดเอาเอง นะครับ มายัดเอาเองเฮ็ดเอาเองนะครับ ร้อยห้าสิบนี่ แค่เราซื้อๆนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับให้เบิ่งก่อน ร้อยขั้นนะครับ เบ็ดร้อยขั้น แต่ว่าคือสิใส่บ่เบิดหรอกครับ ซื้อมาเพื่อไว้เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับขั้นตอนต่อไปของผมก็ทีนี้นะครับ ทาสีนะครับจะเป็น ยูนิเทนนะครับก็ซื้อมาทาสีบานนะครับ แต่ว่าสีบานเอาไว้ก่อนทาขั้นเบ็ดก่อน
Ha ha ha!
มันลื่นไม้ลื่นมือเจ้าของซื่อๆหรอกครับ ก็ถามว่ากันปวกกันหยังได้บ่ก็บ่ฮู้นะครับ ครับก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันถามสีแห้งจะเข้านะครับ ครับถ้าเวลานะครับก็ถามมันแห้งจักหน่อยเดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งเฮือนนะครับ เฮือนผม นอกเรื่องจักหน่อย นี่ครับ เป็นไม้นะครับ นี่ครับประตู ก็จะมีบานคู่อยู่นี่อีกนะครับ ทางเขา นี่นะครับก็ เฮ็ดเองนะครับบ่ได้จ้าง บ่ได้จ้างเลย คอยเฮ็ดไปครับ ครับผมก็ มาต่อกันเลยนะครับ ก็ทาสีเรียบร้อยนะครับ ยานมันบ่มื่นครับ ยานมันมื่นบ่พอ ทินเนอร์ ใส่ผ้าเช็ดอีกเทื่อนะครับ บางหาสีมันเป็นเม็ดเนาะครับก็เช็ดอีกเทื่อให้มันลื่นๆนะครับลื่นจักหน่อย ครับผม มื้อนี้ก็เบ็ดที่ผมสิใส่ยักษ์ก็เป็น รุ่นนี้นะครับ ขนาดก็ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งข้างในให้เบิ่งนะครับ